คะคนพี่นะคะ น้องเขาจบมสามจากกศนอำเภอทับปุดค่ะ แล้วก็
อ่า
น้องก็สนใจเรื่องเรียน แล้วก็เทอมเทอมหน้าก็จะเรียนของกศนค่ะ เรียนมต้นของมปลายของกศนค่ะ
อืม อ่าจบมต้นแล้วแล้วก็จะเรียนมปลายอ่าแล้วคนไหนที่เราจะจัดเพิ่มเติม
ค่ะ ค่ะ อ่าน้อง
องอาจ
องอาจนาคะ
อืม
ของน้องนี้การศึกษาขั้นพื้นฐานตาน้องก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ่าหูเริ่มหูเริ่มจะตึงแล้วด้วยค่ะ
เป็นเบาหวานครับเป็นเบาหวาน
แล้วน้อง ฮะ
เป็นเบาหวานค่ะ
ด้วย
แล้วน้องได้ได้ตรวจไปตรวจร่างกายปกติไหม
ค่ะปกติที่
แล้วหมอว่าไงตาว่าไง
หมอเขาบอกว่าตาเขามีแต่สีขาว สีขาวเยอะ
แล้วมีวิธีการรักษาไหม
เขาก็ยังไม่ได้ส่งไปเลย
เหรอคะ ตะกี้เห็นสาธารณสุขอำเภอ
อ่าพี่ชุด
สาธารณสุขอำเภอมาถามหน่อยฝากหน่อยสาธารณสุขอำเภอตรงขัดเนี่ยถ้าติดขัด
ค่ะใช่ค่ะ
ติดขัดบอกเพราะว่าเดี๋ยวจะได้บอกรัฐมนตรีให้นะเพราะถ้ายังไงอย่างน้อยเนี่ยจะได้รักษาเขาได้ไวเขาก็จะได้บางทีอาจจะเป็นที่จอประสาทตาเสื่อมหรือเป็นอะไรมันก็จะได้รักษาได้เร็วไม่อยาก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
จะได้มีพลังกับชีวิต
ค่ะ
เออจะได้มีพลังกับชีวิตอืม
หูเขาก็เริ่มตึง
โอ้
ที่โรงพยาบาล
จัดให้หน่อยนะเออแล้ว
คุยกับทางผอโรงพยาบาล
เออเนาะลองฝากเอาเนาะลองฟังฝากให้หน่อยฝากให้หน่อยตอนนี้ก็ลองเช็คในระบบทั้งหมดเลยเพื่อที่ว่าจะได้พยุงให้เขาได้ได้เรียนรู้อะไรได้พัฒนา แล้วจะแล้วเราได้สำรวจแล้วคุณครูแล้วเราปักหมุดว่า
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็หูหูก็จะตึงจะตึงและทีนี้ก็เลยว่า
อืม
ถามน้องก็แล้วว่าสนใจจะเรียนไหมน้องก็บอกว่าอยากเรียน ก็เลยทางกศนก็จะสอนเรื่องของส่งเสริมการรู้หนังสือให้ก่อนก็คือการคัดอ่านก่อนค่ะ
อืม
เพราะว่าน้องไม่มีพื้นฐานด้านของการศึกษาเลยค่ะ เคยเรียนระดับอนุบาลได้สักประมาณสักอ่าไม่กี่เดือน แล้วก็ตรวจพบว่าน้องเขาพัฒนาการช้า
ไม่
แล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าเอ่อเรียนแล้วไม่มัน
เขาไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะไม่ไม่รู้ไม่ทราบอะค่ะก็เลยน้องก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ
อ่า
ตอนนี้น้องเขาไม่สามารถที่อ่านหนังสืออะไรได้
อืม
ก็ต้องให้เรียนพื้นความรู้ไปก่อนวัดพื้นความรู้ก่อนค่ะ
เขียนไม่ได้ อ่านไม่ได้
อืม
ก็คือหัดกอไก่ขอไข่หัดหัดพวกนี้ก่อนค่ะส่งเสริมการรู้หนังสือก่อนค่ะ
เออเราจะจัดให้ถูกถูกกับลักษณะที่ควรที่จะน้องจะไปเนี่ยอย่างนี้เรายิ่งต้องไปพัฒนาการเก็บข้อมูลการปักหมุดแล้วก็จะได้ดูว่าจะจัดการเรียนให้เขาได้ยังไงแล้วก็อะไรที่มันอยู่ในการดูแลเราได้เราก็ต้องทำเต็มที่ส่วนที่อาจจะต้องไปพึ่งพาแล้วส่งต่อมันจะได้ส่งต่อกันเป็นระบบได้รับการดูแลและพัฒนาในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของควรที่ไหมว่าถ้าอย่างนี้ทุกถ้าทุกอย่างเลยมันก็ไม่ไหวเนาะเขาก็จะได้แบบเดี๋ยวครอบครัวเขาก็จะได้แบบคุณแม่ก็จะได้มีความจะได้มีความกังวลน้อยน้อยลงหน่อยเนาะ
คุณแม่ชอบกิจกรรม
อ่าอ๋อคุณแม่ชอบไปไปช่วยกิจกรรมอืม
อ่าเนี่ยค่ะ ค่ะ นั่งข้างในได้ค่ะ
ค่ะ
นั่งข้างในได้ไหมคะท่าน
อ่า อ๋อได้ได้เอายังไงคะจะให้เข้าข้างใน
ค่ะค่ะไปลูก
ลุกไป
เหรอคะ
ได้ได้มีที่นั่งเมื่อกี้
นั่งข้างใน ที่ที่นั่งค่ะ
โอเค อืม
กลาง
น้องกลาง
น้องกลางค่ะ
น้องกลาง
กลาง
ชื่อเล่นเขาเรียกชื่อเล่นเขาเองน้องกลาง
อ๋อน้องกลางค่ะ
ชื่อเล่นเขา
อยากเรียนหนังสือไหม ฟังเข้าใจไหม
อ่า
แม่ต้องพูดว่า
อยากอยากเรียนหนังสือไหม
ให้อ่าเอาภาษาใต้สองอยากเรียนหนังสือไหม
รู้รู้ยาก รู้ยากเรียนหนังสือไหม
อ่า
อยากเรียนไหม
ยักษ์ไม่รู้
อยากเรียนไหมผมไม่คิดเลยไม่คิดเลยไม่คิดแม่แล้วเหนื่อย
รู้ย่าเรียนหนังสือไหมครับ
รู้อยากเรียนหนังสือไหมครับ
ย่า
อยากเรียน
อยากเรียนใช่ไหมก็ขอให้ได้อยากเรียนเถอะ
ก็อยากเรียนเถอะแต่ว่าเขาคงนั่นไม่ได้
อืม
เขาคงไม่อยาก
อย่าเพิ่งท้อ
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเป็นค่อยไปกันกับกศนเราเนาะ
จ้ะ
ครูของเรา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันเราเราก็ดูว่าจะเขาจะเหมาะสมที่จะเรียนอะไรหรืออย่างน้อยเขามีความถนัดมือไม้เขาใช้ได้ได้ครบไหม
ได้ครบค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยงานบ้านอะไรได้ไหมคะ
ไม่ไม่ได้เลยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาทำไม่ได้
อืม อืม
แต่ว่าถ้าใช้เขาเขาก็ทำได้แล้วก็เราบอกเออลูกกวาดขยะหน่อยเขาก็ทำได้ แต่ต้องบอกเขาไง
อืม ต้องบอกต้องนำ
ค่ะ
เราอาจจะต้องมีการวิธีการฝึกให้เขาใช้กิจวัตรทำกิจวัตรประจำวันอะไรได้บ้างมันก็จะได้
คือ
อืม
สนใจเรียนแต่ว่าแต่ว่าน้องเขาก็คือ
น้อง
อ่าเหมือนคิดคิดช้าคิดช้าแต่ว่าเคยจบกศนของมอต้นมาแล้วอะค่ะ
อืม
จบมาต้นมาแล้วเลย
อ่าจบมต้นมาแล้วก็ยังอ๋อไปได้
ค่ะค่ะ ค่ะได้สอบถามน้องเขาแล้วว่าอ่าเห็นว่าเทอมหน้าสนใจที่จะเรียนกับกศนค่ะ
อ๋อแล้วพอทำเออ
ปิดนะลูกปิดเนี่ย ของวัดนะของวัด ว่าเออที่บ้านเขาขาดคนปูนเขาขาดเขาก็จ้างไปแข่งที่นั้น
จ้างไหม หลักสูตรช่างเชื่อมเราเคยทำมาที่เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยของกศนเราเคยทำไหมเราเคยสอนไหมอันเนี้ย
อ่า อ่าเมื่อก่อนเคยมีค่ะแต่ว่าเราจะมีเครือข่ายในพื้นที่ด้วยค่ะก็คือ
เออวิทยาการอาชีพแถวนี้มีป่ะ
ก็คือศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานของพังงาค่ะ
เออไปนั่นเลยนั่นล่ะถ้าอย่างนั้นก็เรา
ค่ะมีหลักสูตรหลายๆหลักสูตรค่ะ
อ่าในเมื่อเรามี เอ็ม โอ ยู เราก็ใช้ตรงนั้นแหละแล้วก็เขาจะได้มีทักษะทำเออเขาเคยทำไหมคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เขาเคยทำแต่เขาปวดตา
อ๋อ
พอกลับมาถึงเขาก็เป็นเดือนเลย
ใส่แว่นไหมตอนนั้นใส่แว่นไหม
ตอนนั้นเขาก็ไปทำงานกับคนจ้างอ่ะแต่คนจ้างเขาไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้ป้องกันไม่ได้
ว่าเออไม่ได้หาอะไรป้องกันให้เด็กอ่ะคล้ายๆว่าเออใช้ไว้นะ
อ๋อคนจ้าง นี่คนละหน่อยหาวิธีกันมาทำบุญร่วมกันเราถือว่าเราทำบุญร่วมกัน เราใช้วิธีทำบุญร่วมกัน อย่าอย่าให้เดือดร้อนกันแต่ทำบุญร่วมกันเราใช้ว่าเอาเอาเอาใจมาพูดเรา อ่าใช่ อ่ะ ทำแบบ
เราก็หาได้
อ่ะนี่แหละชีวิต
อาชีพ
อย่าท้อนะจ๊ะ อย่าท้ออยู่มาได้ขนาดนี้แล้ว อย่าท้อกับชีวิตอ่ะ ก็ เราต่อยอดให้สิ่งวันนั้นก็เป็นสิ่งที่ มันชีวิตมันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นที่เดินหน้า เรารู้ตัวเพราะฉะนั้น อย่าอย่าเพิ่งไปสร้างภาระอะไรให้แม่เขานะ นะต้องเป็นคนดี น้องน้องแย่กว่าเราก็ต้องประคับประคองกันต้องให้พยายามช่วยตัวเองให้ได้ให้มากที่สุด
พอดีเขาได้ แต่เขาก็ไม่เงียบ
อืม
พอเขาจะขอใช้เขาก็แม่เลี้ยงเขาไม่ติด
เออแค่นั้นอย่าไปอย่าไปกินเหล้าเรื่องไม่ดีเสียตังค์อันตรายไม่มีประโยชน์
ไอ้นั้นเขาก็ไม่เตะ
เออ ดีมากดีมาก
เพราะนั่นนะป้า
เออ
ป้านี่ยังดีเออมีลูกที่เขาไม่ไปเกเรถึงเขาไม่สมบูรณ์แต่เขาก็ดี
อืมเห็นไหมแม่รักเห็นไหมนี่คือความรักอันยิ่งใหญ่นะอืมนี่คือความรักอันยิ่งใหญ่ นะเดี๋ยวเราไปทำงานต่ออีกโรงเรียนคอยเดี๋ยวก็จะคอยนาน
เอาเอาของที่มอบใน
เดี๋ยวมี
อ่ามีของอะไรมาฝาก
มือ
ยังชีพครับ
ขนมเครื่องอุปโภคบริโภค
โอ้
เนี่ยข้าวกินได้เห็นไหม
ชอบไหม ชอบไหม
ชอบไหม
ชอบชอบ
ชอบไหม
ชอบไหมนี่เห็นไหม
ชอบ ชอบ ที่สำคัญตามที่บอกต้องรักแม่มากๆเพราะแม่ก็อายุเยอะแล้วต้องพัฒนาตัวเองนะต้องพยายามต้องสู้นะชีวิตนะ
ครับ
ครับ
มาก
จ้าจ้า
ขออนุญาตถ่ายมอบนิดนึง
อ่า
เรียบร้อย เดี๋ยวเรามีมีมีของมามอบให้คุณยายแล้วก็น้องภูวนันท์นะใช่ไหม ภูวนันท์บัวขาว <laughs> เออ
ม้วนอะไรแบบไหมวันนี้เลย
รู้น้องม้วนรู้น้องม้วน จับเลยสุดยอดเลยเนี่ย นะ
เอาแยกไปจากอย่าง
ได้
ถือว่า
เป็นใช่ไหม มัน
ตามย้ำน้องอีกทีหนึ่งไม่เรียน
ไม่เรียนเหรอ
ไม่เรียนแล้วไม่เอานะลูกนะไม่เอา อยากให้ส่งเสริมอาชีพอะไรบ้างลูก อยากเป็นอาชีพเลยมั้ง
นี่หนูของตัวเอง
อยาก
เขาไม่เอา
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
เขายกเว้นใช่ไหม
ยกเว้น
เอานะอุตส่าห์หยุดงาน
เออ
นะ
เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ลูกไว้
ยายรับไว้ยายรับไว้
นะ อ่า อ่า นะ เอาไว้ซื้อของใช้ของกินนะอย่าอย่าไปซื้อบุหรี่เหล้านะสูบไหมสูบบุหรี่ไหม
รูปบางที่ครับ
ใบจาก
ครับ
ใบจากหรือบุหรี่
ใบจาก
อ๋อใบจากนะ
มีมีมีให้หนูที่หนูว่าใหญ่บ้างไหม ให้นะอย่าใหญ่คนเดียวหมดนะหนูนะเออ
อยู่กับยายต้อง ปีปีกับยาย
วันทูที่เป๊ปซี่ ขอไลค์หน่อยขอ